Seven Knights สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนครับกลับมาพบกับผมนะครับ Acid Aqua นั่นเองฮะก็เป็นยังไงบ้างครับถือว่าไม่ได้เจอกันนานพอสมควรเลยนะฮะก็ จริงๆแล้วผมติดธุระนะครับก็คือติดงานในส่วนของผมเองนี่แหละก็ เป็น เพื่อนๆรู้จักยูกิโอไหมฮะเพื่อนๆน่าจะมีคนเล่นยูกิโอนะครับคือจริงๆแล้วผมก็เป็นแอดมินใน กลุ่มของยูกิโอโปรนะครับเป็นเกมเกมหนึ่งนะฮะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นได้นะเป็นเกมฟรีนะเป็นเกมยูกิโออันนี้ไม่ใช่โฆษณานะครับเพราะว่ามันเป็นของผมเองนะ <laughs> นะฮะก็ พอดีมันมีกฎใหม่อัปเดตนะครับก็เลยต้องใช้เวลาในการทำเซิร์ฟเวอร์นานมากๆนะครับก็กว่าจะว่างกว่าจะอะไรเนาะก็ใครสนใจจะเล่นยูกิโอนะครับก็สามารถไปโหลดมาเล่นได้นะครับเล่นฟรีทุกอย่างนะการ์ดครบทุกใบนะครับสามารถจัดเล่นกับเพื่อนได้เลยนะฮะโอเคนะครับกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าในคลิปนี้นะครับผมก็ ไม่ได้จะมีประเด็นอะไรมากมายนะครับหรือว่าไม่ได้จะมาลง arena อะไรจริงจังนะครับก็มาอัปเดตข่าวสารกันให้ฟังเฉยๆนะครับแล้วก็ไปส่อง arena กันนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับทางอาทิตย์ผมบอกเลยว่าผม แทบจะไม่ได้เล่นคือใช้คำว่า คือผมมาฟาร์มตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมครับคือผมฟาร์มอย่างเดียวเลยฟาร์มเปิดฟาร์มเปิดฟาร์ม24ชั่วโมงเลยไม่ทำอะไรเลยนะฮะ arena เนี่ยผมเพิ่งรีนะครับวันนี้กับเมื่อวานผมรีถึง 4,300 แล้ววันนี้ก็รีรวดเดียวมาถึง 4,996 นี่แหละฮะก็ 5,000 แล้วกันนะครับ แพ้ไป4เกมนะครับโดยใช้ทีมเดียวตลอดนะครับก็ คือผมหยุดเล่นไปเพราะว่า มันเป็น meta ทีมถึกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คือผมไม่ได้อะไรกับตัวเกมเท่าไหร่นะแต่ว่า คือผมเบื่อ meta ทีมถึกคือมันจืดอ่ะแต่ผมก็ไม่ได้ว่าใครเพราะว่าบางคนเขาก็ชอบสไตล์นั้นเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้ก็วันนี้มาอัปเดตกันนิดนึงดีกว่านะครับว่า meta Arena ตอนนี้นะครับ1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่านะครับ ทีมหลักๆนะครับยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับก็คืออีวาน Kris นะครับ เดลโลนนะครับเดลโลนเนี่ย เหมาะกับทีมถึกพอสมควรเพราะว่าอย่างที่บอกคือ skill Awake ของเดลโลนเนี่ยมันมีลดพลังโจมตีใช่ไหมฮะมันปูมาทางทีมถึกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ การที่เดลโลนตี3เป้าเนี่ยมันทำให้ splash ไปโดนตัวหลังได้นะครับทำให้ทีมที่เล่นคาอะไรนะ ฮายองกับคาริน จะคายอนแล้วเมื่อกี้ <laughs> นะครับ มันสามารถฟาดไปโดนคารินกับฮายองได้ทำให้ทีมที่เป็นทีมถึก pure เนี่ยยืนยากนะครับยืนยากนะฮะอันนี้ก็คือเดลโลนจะเป็นตัวเคาน์เตอร์เนาะแล้วก็ ซีซ่าแน่นอนว่าเป็นตัวที่ถึก เกือบจะเท่าอีวานก็ว่าได้เพราะว่าเป็นตัวธาตุดินแล้วก็มี passive block ติดมาใช่ไหมครับทำให้ มีความสามารถในการถึกเนี่ยเทียบเท่านะครับเพราะว่ามี เกราะเด้งเลือดเหมือนกันนะครับใส่เกราะเด้งเลือดแล้วก็ยังมีค่าบล็อกที่สูงพอด้วยนะครับแต่ว่า gem อะไรนี่อาจจะใส่ได้ไม่เท่าอีวานนะครับจะถึกไม่ได้ไม่เท่านะฮะแต่ก็มี skill พิเศษที่เป็นสถานะตอดเลือดนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับยิ่ง ผู้เล่นยิ่งอยู่ระดับสูงเนี่ยยิ่งมี จิตวิญญาณนักสู้ที่แข็งแกร่งมากเนี่ยยิ่งมีเพิ่มสถานะเนี่ยยิ่งโกงมากๆเลยสำหรับตัวซีซ่านะ สำหรับเฟรย่าเนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่า ไม่ได้มาเป็นตัว damage เท่าไหร่นะครับ หมายความว่าคือ damage ของตัวเฟย่าเองเนี่ยไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ จะมีแรงแค่ skill Awake ที่เป็น skill แมวนะครับ แรงหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ที่สำคัญคือเอามาสาด fix damage มากกว่านะ คือ skill ของเฟย่าจะเป็น 3 เป้า 3 เป้า 5 4 เป้าใช่ไหม3 3 4 ใช่ไหมฮะทำให้เราสาด fix damage เข้าไปได้เนี่ย เยอะนะครับ จะเน้นไปที่การสาด fix damage มากกว่าเนาะ ส่วน Kris ก็ยังเป็นตัวตอบโต้ที่ดีที่สุดอยู่ดี คือจริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ใช่ Kris หรอกฮะ ตัวอะไรก็ตอบโต้ได้นะ แต่ว่า Kris เนี่ยมันอึดนะครับ มันอึดสุด พอมันหมดหลอดมันยังเป็นซอมบี้ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอามายืนเป็นตัวตอบโต้ได้นั่นเองนะครับ ตัวตอบโต้สำรอง รองจากเดลโลนั่นเองนะครับ แต่จริง ๆ แล้วผมรู้สึกว่ามันจะเท่ากันนะ Kris เนี่ยกับเดลโลเนี่ยอย่าง ปึ๊บอ๋อเดลโลคนนี้เขาเพิ่ม ก็เท่ากันแหละ เพราะว่า เดลโลคนนี้ 68 ใช่ไหมครับ 68บวก passive 20 จะเป็น 88 ส่วน Kris เนี่ยจะเป็น 58บวก passive 30 จะเป็น 88 เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวเนี้ยจะแย่งกันโต้นะครับ ก็คือวัดดวงไปว่าใครจะโต้มากกว่ากัน แต่ถ้าเป็น skill ที่สาดมาแถวหน้า โดนเดลโลนเดลโลนก็จะโต้ก่อนเป็นหลักแบบนี้นะฮะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นทีมนี้อยู่นะครับ ส่วนคนอื่นๆล่ะ ไปส่องกันแป๊บหนึ่งนะฮะ คนนี้เป็นเหมือนกันนะครับ ทีมเหมือนกัน เครื่องประดับน่าจะเหมือนกันหมดนะครับ เป็นตี2ครั้งนะครับ อีวานคนนี้เป็นแหวน heal เหมือนเดิมนะฮะ ตี2ครั้งนะครับ ลุงก็น่าจะเป็นแหวน fix damage นะครับ ลุงกับ เฟรย่าจะเป็นแหวน fix damage นะ คือเน้นสาด fix damage นะครับ หรือบางคนอาจจะเล่นซีซ่าเป็นแหวนอำพราง เพราะว่าสาด skill ไปแล้วจะได้ไม่ต้องโดนตอบโต้นั่นเองนะครับ ตัวที่เน้นออก skill ยังเป็นซีซ่าอยู่ใช่ไหมฮะยังเป็นซีซ่าอยู่นะครับ 10%นะครับ โอเคนะครับ ส่วนอีวานยังเป็นเพิ่ม heal กับลด cooldown เช่นเดิมนะครับ ไหนมีอะไรแปลกๆไหมเนาะ วันนี้เทพแดมอ๋อเทพแดมนี่ไง เดี๋ยวส่งเทพแดมเทพแดมแป๊บนะฮะ เพราะว่าคนนี้เขาอาจจะมีไอเดียในการจัดทีมที่ไม่เหมือนชาวบ้านเท่าไหร่นะครับ แต่น่าจะเป็นทีมเหมือนกันนะ เป็นเพิ่ม heal ลดบล็อก อัตราบล็อกเหมือนกันนะฮะ โอเค น่าจะ แสดงว่าอาทิตย์นี้คือ ไม่มีอะไร แทรกได้จริงๆนะ ถ้าเป็นเหมือนกันแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ว่างๆนะครับ อีกสักหน่อยละกันผมมาอัปเดต meta อาทิตย์เอ้ยมาอัปเดตกันอาทิตย์ลง arena กันนิดนึงดีกว่านะครับ ก็ ทีมที่ผมใช้นะครับ เป็นทีมนี้คือผมไม่ได้เล่นถึกนะ ผมจะเอาเป็นแบบว่า แนวแนว damage หน่อยแล้วกันนะ ก็จะเป็นหน้า 2 นะครับ เป็นหน้าอีวานกับเดโลนนะครับ แน่นอนว่าเดโลนก็เอามาฟาด3เป้าอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ เดโลนผมเพิ่ม gem ตอบโต้เข้าไปด้วยเม็ดหนึ่งเพื่อที่จะให้โต้มันสูงกว่า Kris นะฮะ อยากให้เดโลนมันโต้โต้คนเดียวไปก่อนเลยแล้วค่อยตายแล้วค่อย Kris เล่นนะ ส่วนอีวานผมเปลี่ยนจากชาวบ้านนิดนึงก็คือ gem จาก gem block นะครับผมใส่เป็น gem จุดอ่อนแทน เพราะว่า เพราะว่าผมลืมเปลี่ยน <laughs> ไม่ใช่ คือจริงๆอ่ะตอนช่วง 4 3,600อ่ะคือทีมจิตวิญญาณผมมันได้เปรียบอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ผมก็เลยไม่เอาบล็อกแล้วผมเอา damage ไปเลย ก็เลยใส่จุดอ่อนมาให้มันติดจุดอ่อนชัวร์ๆไปเลยนะครับ พอถึง 5,000 แล้วเนี่ยจริงๆผมก็คงต้องเปลี่ยนแหละ แต่ว่าผมขอแบบลองดูแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะอ้าว สุดท้ายมันก็ดวงอยู่ดีนะ ติดบล็อกสักนั่นแหละนะครับ 50% มันก็ติดอยู่ดีนะ แล้วก็ Kris ผมก็ยังเป็น Kris ผมนี่จะแนวๆหน่อยนะ Kris ผมจะไม่ได้เล่นโต้ละนะครับในทีมนี้นะ Kris ไม่ได้โต้นะครับ จะเป็น Kris 2เลือดนะครับ แล้วก็ ใส่ gem block gem อัตรา critical gem เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็แหวน fix 5,000 นะครับ เฟย่าผมก็เป็นตัว damage fix 5,000 เหมือนชาวบ้านเขานะอันนี้ธรรมดาธรรมดานะ แล้วก็ผมเลือกใช้เป็นทรูธอีกตัวหนึ่งนะครับทรูธเนี่ยเป็นตัวที่ตีแรง ที่สุดแล้วนะครับ skill น่าจะเป็นตัวที่ skill แรงที่สุดในตอนนี้นะ ก็ผมก็กะเอาทรูธมา ถ้ามันออก skill มันก็เก็บอาจจะเก็บได้สักตัวหนึ่งหรือว่าอาจจะทำให้แหวนเด้งเลือดทำงานได้เลยนะครับก็ใส่เป็น2 cri นะครับ2บล็อกนะฮะแล้วก็ใส่ gem พวก damage นี่แหละนะครับแล้วก็เป็นแหวน fix 5,000 ผมใส่แหวน fix 5,000 3 ตัวเลยนะแถวหลังนะครับแล้วก็ทูธผมพยายามจะเน้น damage เป็นตีธาตุดินตีธาตุมืดนะ พยายามจะแบบออก skill เดี่ยวไปเพื่อสับซีซ่าให้มันหมดหลอดไปเลยอะไรแบบเนี้ยหรือสับอีวานให้มันครึ่งหลอดก็ยังดีอะไรประมาณนี้นะ ผมก็ ลองดูนะ แล้วก็ passive ผมจะเน้นไปที่จุดอ่อนนะครับ อัตราจุดอ่อน damage แล้วก็เพิ่มบล็อก 10% นะครับ เพื่อที่จะให้อีวานเนี่ยมันมีค่าบล็อกประมาณ 50 ใช่ไหมติดตัว 10 แล้วก็ passive 30 passive AD 10 เป็น 50 พอดีนะครับ ปกติแล้วคนต้องใส่ gem block อีก 20 เพื่อที่จะให้มันเป็น 70 ใช่ไหมผมไม่ได้ใส่ก็เลยเหลือแค่ 50 นะครับ แล้วก็เพิ่มกายภาพอีก 10 อันนี้ก็จะเป็น buff Kris buff ทรูธ buff เดลโลนั่นเองนะครับ โอเค ไปลองลงกันดูสักหน่อยละกันนะครับว่า ตอนนี้ผมจะไหวหรือเปล่าสำหรับทีมนี้นะ เพราะว่านี้กำลังขึ้นมา 5,000 แล้ว มันจะเริ่มตึงแล้ว
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก
แม้ต้องสูญเสียทุกสิ่งไปก็ตาม
ในโลกหลังความตาย
จริงๆแล้วผมได้ชุด costume อีวานแล้วนะ แต่ผมยังไม่ได้ใส่เฉยๆนะฮะ
ชีวิตของเจ้าลงตรงนี้
<laughs> เพราะว่าผมคือเจ้าชายหิมะไม่ใช่เจ้าชายน้ำแข็งตัว
จงหายไปซะ
ฉันไม่มีทาง
ปลอมไงล่ะ นะครับ
อยู่แค่
มาถึงก็เปิดโล่ก่อนเลยนะฮะ ยกเลือดเทียมก่อนเลยนะ
ฉันไม่มีทาง
มายกมายกกลับไม่โกงใช่ไหมฮะอีวาน หูชมพูนะ โอเค
จงดู
เปิดด้วย Kris นะฮะสังงั้นนะฮะอ้อ ไม่สิต้องบอกว่า คือทีมผมเนี่ยไม่ได้มีตัวไหนที่ใส่อัตราออก skill เลย เพราะฉะนั้นใครจะออกเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะ มันก็จะมั่วไปเลยนะ โอเค
มัจจุราช
โอเค เดลโลนออก skill บนนะครับทำให้เกรดเต็มไปเลยนะ ก็ดีเหมือนกันจะได้รีบๆแปลงร่างไปนะครับ
จงหายไปซะ ชีวิตของเจ้า
อีกฝ่ายก็เป็นทีมมาตรฐานธรรมดานะ
ลงตรงนี้
เป็นทีม all star ทั่วไป แต่ว่า จะเป็นซีซ่าสายล่องหนนะครับ สายอะไรนะอำพรางนะฮะ แต่ซีซ่าเขายังไม่ออก skill นะ ถือว่าดีเลยนะครับ
ทำลายเขตแดนแห่งขุมนรกและ
อ๋อสัตว์เลี้ยงผมใช้เป็นโยรังเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าผมพยายามจะเล่นเป็น damage นะ ผมไม่อยากเล่นยื้อถึง10 นาทีนะ ผมเลยเล่นเป็น damage ไปเลย ถ้าแพ้ก็อาจจะแพ้จากต้นเกมไปเลย <laughs> อะไรเงี้ยนะฮะ หรือเราชนะก็จะสัก5 นาที7 นาทีก็ยังดีอะอะไรเงี้ย ทูตไปนะครับ skill นี้อาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะเพราะเป็น3เป้านะครับ
นับแต่นี้ จงหายไปซะ
โอ้พยายาม fix damage มาฮะครึ่งหลอดไม่เป็นไรโต้ไป3ตัวนะครับได้อยู่นะฮะ
ฉันจะจบทุกสิ่งด้วยปณิธานที่หลงเหลือนี้
โอ้อีวานเอาโล่กระแทกหน้าไปนะครับเบาๆ
ทำลายเขตแดนแห่งขุมนรกและอีกไม่นาน
มาเกตเอาเวกอีวานเต็มแล้ว skill อีวานเนี่ยจริงๆมันแรงแค่ช่วงแถวๆ
ฉันไม่มี
3,600 นะ skill awake อีวานอะเฮ้ยยกโล่เฉยเลย นะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นมา 5,000 แล้วเนี่ยมันกากแล้ว มันแทงใครไม่ค่อยเข้าแล้วอย่างมากก็แค่หลักหมื่นนะไม่กี่หมื่น
แบบนี้เหรอ
โอเคเดี๋ยวโรดิฟายตายเฉย โดนอะไรตายโดนสะท้อนตายเหรอ <laughs> เฟย่าสัตว์ฟิกไปฮะเลือดไม่ลดเลยนะครับแต่ละคนนะฮะ แข็งแกร่งเหลือเกินนะฮะ meta นี้
จบ
อ๋อเดโลนตายไปแล้วนะครับ
ไม่มีคำว่าสิ้น
อย่างรวดเร็ว โอเคแทงมัน เฮ้ยแรงอยู่แสดงว่าเขาเกราะไม่หนาพอนะ คือเนี่ยรู้เลยถ้าเกิดใครที่เจอ skill เจาะเกราะ แบบอีวานแล้วแรงเนี่ยแสดงว่ายังมิดเอาไว้เกราะไม่ครบนะแสดงว่าตัวไม่อึดนะครับ
จงหายไปซะ
ถ้าเกิดอึดๆเหมือนกันเนี่ยไม่กี่หมื่นนะเบาๆนะฮะ
จงดูซะ นี่คือพลังที่สมบูรณ์แบบของฉัน
Kris นะฮะ skill เดี่ยวไปนะครับโอ้แรงอยู่นะครับติด critical จุดอ่อนนะเมื่อกี้
ขวางฉันไม่ได้ อย่ามัวเสียเวลาอยู่เลย
คือเมื่อก่อนอ่ะตอน Kris เข้ามาแรกๆนะครับเราจะเล่นเป็นสาย critical จุดอ่อนถูกไหมฮะ
หัวไป
จะทำให้ skill เดี่ยวของ Kris เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับแต่พอหลังๆมาเนี่ยเราเปลี่ยน Kris นะครับเป็นสายตอบโต้นะครับ ทำให้เราไปเน้นที่การเพิ่มพลังโจมตีกับ ความเสียหายตีปกตินะครับ ทำให้ skill ของเราเนี่ยเบาลงนะสำหรับ Kris นะ หลังๆมาคือ Kris นี่เอามาตอบโต้อย่างเดียว skill จะเบามากนะ
ความมืดจงดูดกลืนแสงสว่างแสงสว่าง
ผมเลยลองพยายามปรับเป็นเหมือนเดิมดูคือให้ skill ของคริสมันแรงแต่ว่ามันก็อาจจะได้เท่านี้แหละนะฮะ
จงโอบกอดความมืด จงหายไปซะ
<laughs>
ฉันไม่มีทางหยุดอยู่แค่นี้หรอก
เหลือเลือดพอๆกันไหวปะเนี่ยเราเหลือ4ตัวทูตเรายังไม่ตายนะ
ฉันไม่มีทางหยุดอยู่แค่นี้หรอก
ยกโล่3รอบเลยใช่ไหมเนี่ย
แสงแห่งสวงสวรรค์เอ๋ย
เออ แย่แล้วทูตยืนหน้าด้วยโอเคบล็อกได้นะฮะ เฮ้ยเฟย่าเราตายไปตัวที่2แล้ว
ความมืดมิดที่ถูกโอบล้อมด้วยแสงสว่างเอ๋ยตื่น
โอ้ Kris ขยันมากเลย
จงหายไปซะ เจ้าขวางข้าไม่ได้
ผมไม่แน่ใจว่าทรูธผมอาจจะใส่
จงแหลกไปซะ
ออก skill 10% ไว้ที่ potential หรือเปล่านะ
อย่าคิดขวาง
คือถ้าทรูธออก skill บ่อยก็ดีนะครับเพราะว่า มันจะ ใช้ skill awake แล้วก็เสกกรอบใหม่เนี่ยแรงมากนะครับติด critical จุดอ่อนนะ อีวานระเบิดไปเลยนะครับ
จงหายไปซะ
คือผมใส่ทรูธมาแต่ว่าไม่ได้ทรูธเป็นตัวเปิดไงผมก็เลยใส่ของคริจุดอ่อนได้เต็มสูบนะ
เป้าหมายของฉัน ยัง
ไปฮะโอ้ติดบล็อกอยู่ดีอ่ะเห็นไหม โอเค ได้ Kris เหรอ
อย่ามัวเสียเวลาอยู่เลย จงระเบิดออกมาซะ
แต่เรามีการ skill แล้วเรายืนเปรี้ยวได้อีกสักแป๊บหนึ่งนะ โอเค ไม่มีใครติดแจมไปเลย โอเค ทูตเหยียบมัน skill นี้มีลดโต้ด้วยนะ อย่างแรงฮะ เหลือแค่ลุงละสบายนะ
น่ารำคาญ
เพราะว่าลุงหนุนเริ่มไม่ติดนะ
จงดูซะ
ลาก่อนลุง
นี่คือพลังที่สมบูรณ์แบบของฉัน
ยังไหวอยู่นะครับทีมนี้
ข้าจะขยี้
ตอนแรกผมกะว่าจะรีถึงแค่ 4,300 แล้วก็กะว่าวันนี้โนอาเข้าก็จะได้มาเผื่อมัน <laughs> เผื่อโนอามันกลายเป็นตัว PVP ไง ผมก็เลยจะได้เล่นตรง 4,300 ซะหน่อยนะจะได้สบายๆนะ
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
ไปมาว่าโนอาเลื่อนไปวันพรุ่งนี้แทนนะครับ
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก
เพราะว่า วันนี้เขา
ในโลก
ทางต่างประเทศเขาหยุดนะ น่าจะหยุดคริสต์มาสหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะครับ เขาก็เลยเลื่อนอัปเดตเป็นวันศุกร์แทนนะ
ข้าจะหา
ผมก็เลยต้องมารี arena แล้ว
แล้วทำให้มันสมบูรณ์
เพราะว่าไม่อยากเสี่ยงนะ ไม่งั้นจะรีไม่ทันนะครับ เพราะว่าช่วง 5,000 ขึ้นไปถึง Supreme 3 เนี่ยมันขึ้นยากเหมือนกัน
ชีวิตของเจ้าลงตรงนี้
อาจจะต้องใช้เวลารีเยอะนะครับ เพราะว่าตีไม่เข้านะฮะ แต่ไม่รู้ว่าทีมนี้จะไหวหรือเปล่านะ อันนี้สับอีวันแบบเต็มหลอดใช่ไหม ได้ไป 46,000 นะก็ต่ำกว่าครึ่งหลอดนะ
ฉันไม่มีทาง
เมื่อกี้แหวนฮิวเด้งเลยนะครับ
อยู่แค่นี้หรอก
ก็น่าจะได้แรงสุดเท่านี้แหละ
ฉันไม่มีทางหยุดอยู่แค่นี้หรอก
นั่นแหละฮะ ผมก็เลยต้องมารีไว้ก่อนนะ สัก 5,000 กว่าๆนะครับ
เจ้าขวางข้าไม่ได้หรอก
เพื่อจะได้รีขึ้น Supreme ได้นะ เพราะผมพยายามจบ
จงแหลกไปซะ
Supreme ตลอดนะครับ จริงๆพยายามจะจบ Supreme 1นะ แต่ว่า
มัจจุราช
ผมรู้สึกว่ามันเปลืองเวลารีเกินไป ผมก็เลยเอาแค่ Supreme 2 Supreme 3นะ
ชีวิตของเจ้า
สัปดาห์ที่แล้วผมก็ยืน Supreme 2 ไว้
ลงตรงนี้
แต่ว่าสัปดาห์นี้อาจจะยืนแค่ Supreme 3 นะครับ
ฉันจะจบ สิ้น ด้วยปณิธานที่หลงเหลือนี้
โอเค
วางฉันไม่ได้หรอก
ทำลายเขตแดนแห่ง
เดี๋ยวโอ้ทูโดนดูดเลือดเหรอ โอเค
และอีกไม่นานข้าจะกลายเป็นความตาย
ไม่มีคำว่าสิ้นหวัง
เกียรติเต็มเร็วมากอีวาน โอ้โหสับติดคิจอนด้วย โดนเดโรนเข้าไปเกือบตายเลยฮะ ไม่เป็นไรตบกลับไปนะฮะ
ฉันจะจบ
เดโรนผมใส่เจมตอบโต้มานะครับทำให้ไม่มีดูดเลือดนะ
สิ้น ด้วยปณิธานที่หลงเหลือนี้
เพราะว่าผมรู้สึกว่าเดโรนมันดูดเลือดมันก็ดูดไม่ขึ้นเท่าไหร่อยู่แล้ว
ข้าจะเมตตาเพียง
ผมก็เลยงั้นไม่ต้องดูดเลือดหรอก เอาโต้ชัวร์ไปเลยดีกว่านะ อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละโต้ไปนะครับ เน้นโต้ชัวร์ฮะ
ไม่มีคำว่าสิ้นหวัง
หมดประโยชน์แล้วนะ <laughs> ได้โต้สัก2ทีตอนแปลงร่างเนี่ยถือว่าคุ้มแล้วนะฮะ
แบบนี้
ก็ลดเลือดไปได้เยอะอยู่อะ
ฉันไม่มีทางหยุดอยู่แค่นี้หรอก
อีมานใกล้ตายแล้ว เหลือแค่ 40% แล้วเลือดนะครับ
ข้าจะเมตตาเพียง
สวย fix damage นะฮะ skill นี้
จงหายไปซะ
โห
อย่ามัวเสียเวลาอยู่เลย
ลดไปนิดหนึ่งลดไป 10% ได้
จงระเบิดออกมาซะ
ก็ตายไปหนึ่งเอ้ยอีวานโดนดูดเลือด แย่แล้วโดนเห็บเกาะ
ง่ายเซ่
สับอุ้ยเอ้ยนั่นแหละสวย ยังไม่ตายเหรอเอาตายเรียบร้อยนะฮะ
พลังที่สมบูรณ์จะขยี้ไม่ให้เหลือซาก
ส่วนละอีวานตายละที่เหลือน่าจะเก็บไม่ยากนะครับ
ข้าจะขยี้เจ้า
ฉันไม่มีทาง
โอเคแก้หน่อยนะครับสวยมาก เสกเลือดเทียมให้เพื่อนด้วยนะครับ
แสงแห่งสูงสวรรค์เอ๋ยจงเป็น
ฮะทูตาย
จงหายไปซะ
เสียดาย
ความมืดมิดที่ถูกโอบล้อมด้วยแสงสว่างเอ๋ย
ทู มันบอบบางมากเลยนะ จริงอะ
จงหาย
คืออยากจะเล่นเมนทูนะแต่ว่าแบบ
ได้เวลา
มันอยู่ได้ไม่นานอะ
จุดจบอันศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยเจ็บแน่นอน skill นี้โอ้โหโดนไป 70,000 เลยเว้ย เอาเรื่องอยู่นะครับ
ความมืดจงดูดกลืนแสงสว่างแสงสว่างจงโอบกอดความมืด
คิดเราก็ได้แต่ออก skill คันๆไปนะ
เจ้าขวางข้าไม่ได้หรอก จงแหลกไปซะ
Kris ใช่ไหมโต้
จงดูซะ
ผมไม่มีโต้นี่หว่า
นี่คือพลังที่สมบูรณ์แบบของฉัน
ลืมไปผมไม่ได้มีคริสผมไม่ได้โต้ แล้วผมเล่นมาแบบไม่มีตัวโต้สำรองได้ไงวะเนี่ย
เสียเวลาอยู่เลย
คือทีมผมไม่มีตัวตอบโต้ late game เลยนะเดลโลนตายเนี่ยก็คือตายไปเลยนะก็หมดเลยนะ
ข้าจะขยี้เจ้า
ก็เล่นมาถึงนี่ได้นะ
สวรรค์เอ๋ยจงเป็นดาบซัด
คือถ้าเกิด Kris ผมโดน skill นี้นิดหน่อยอ่ะมันก็จะเด้งเลือดมาเรื่อยๆไง
วางฉันไม่ได้
สวรรค์เอ๋ยจงเป็น
โอ้โหตายแล้วเฟย่าแย่ละเกมนี้ยากแล้วเอ้ยหลบได้เอ้าโอ้โดน
ดาบ
flick damage ตาย
ฉันจะจบทุกสิ่งด้วยปณิธานที่หลงเหลือนี้
โถ่เอ้ย เหลืออีวานเขาจะแบกได้หรือเปล่านะครับ
จงหายไปซะ
แต่น่าจะแบกไม่ได้หรอกเพราะว่าลุงยังไม่ตายนะ
ความมืดมิดที่ถูกโอบล้อมด้วยแสงสว่างจงตื่นขึ้น
Kris อีกตัวหนึ่งอีกนะครับยังเต็มหลอดอยู่เลย
ฉันไม่มีทางหยุดอยู่แค่
ไม่น่าไหวแล้วเกมนี้ อาจจะต้อง
ข้าจะเมตตาเพียงนางแต่
หลังจากนี้อาจจะต้องไปปรับ Kris ให้เป็นโต้เหมือนเดิมแล้วนะครับ
หายไปซะ
น่าจะยืนไม่ได้ละ คือช่วงก่อนหน้านี้ผมค่อนข้างอึดไงเพราะว่า
เจ้าขวางข้าไม่ได้
ของเพื่อนๆเนี่ยยังไม่แน่นพอนะครับจะตีทีมผมไม่ค่อยเข้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จงแหลกไปซะ
ผมก็เลยเอา Kris ยืนอึดไปเลยนะครับอะไรแบบนี้ไม่ต้องโต้ไม่ต้องอะไรก็ได้แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ละ
จงดูซะ
เริ่มมาเจอผู้เล่นที่แบบแข็งแกร่งนะฮะ
นี่คือพลังที่สมบูรณ์แบบของฉัน
อีวานลาก่อนนะฮะ
เป้าหมายของฉัน
โอเคนะครับเรียบร้อย
ยัง ไม่สำเร็จ
1เกมนะฮะ กลับมาที่เดิมฮะ <laughs> ไม่ต้องไปไหนละวันนี้
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง
ในโลกหลังความตาย
ไหนมาดูกันต่อซิจะเป็นยังไงนะฮะ ก่อนที่จะไปปรับทีมใหม่นะครับ
ชีวิตของเจ้าลงตรงนี้
ฉันไม่มีทางหยุดอยู่แค่นี้หรอก
จริงๆมีอีกสูตรหนึ่งเหมือนกันนะถ้าเกิด
ฉันไม่มีทางหยุดอยู่แค่นี้หรอก
เพื่อนๆที่แบบมาถึงตรงจุดทางตันแบบผมเนี่ย หมายถึงว่ามาถึงจุดที่ควรจะอยู่นะแบบ สมมุติอย่างผมเนี่ย มันควรจะอยู่แถวๆ 4,900 ขึ้นไปใช่ไหม ถ้าผมมาเจอตรงนี้แล้วผมจะเริ่มแบบแพ้บ้างชนะบ้างเนี่ยผมสามารถเล่นเป็นทีม
ข้าจะเมตตาเพียงนางแต่
สถานะได้นะคือ คือไปจัดทีมไฟเผาเลยไฟเผาเลือดไหลเลยแต่ว่า เราเริ่มหลังเว้ยเพื่อนทุกคนเราเริ่มหลังครับไม่ต้องเริ่มก่อนนะ เพราะว่าปล่อยให้อีกฝ่ายมันเริ่มก่อนแล้วก็ใช้อีวานยกโล่ไปเลยนะครับ
มัจจุราช
แล้วเดี๋ยวเราเริ่มหลังปุ๊บเราค่อยสาดสถานะไปสาดไฟไปเอาลุงออก skill อะไรเงี้ย
ของเจ้าจบ
มันก็จะต่อเลือดอีกฝ่ายได้เหมือนกันนะถ้าเล่นแบบนั้นก็พอได้นะครับเป็นอีกสายหนึ่งนะ
ข้าจะเมตตาเพียงเท่านี้
ผมว่าอาจจะลองอยู่เหมือนกันนะแต่ผมต้องขอดูก่อนว่า ผมยังขึ้นไหวหรือเปล่าถ้าผมขึ้นไม่ไหวผมอาจจะต้องปรับทีม
แดนแห่งขุมนรกและอีกไม่
เป็นทีมสถานะดูนะ
ข้าจะกลายเป็นความตาย
เพราะว่า damage เราจะตีมันไม่ค่อยเข้าแล้วเพราะว่าพอของเราเจอคนที่ใส่เกราะ top เหมือนกันเนี่ยเกราะตันเหมือนกันเนี่ยอาวุธมันเจาะไม่ค่อยเข้านะ
ได้เวลาบูชาแล้วสินะ
ตัวมันอึดมากเลยนะครับ
จุดจบอันศักดิ์สิทธิ์ ลาถึงสวรรค์
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
ตัวที่แบบตีแล้วเห็นผลเลยก็จะมีแค่ทรูตัวเดียวอะที่แบบออก skill แล้วแบบโอ้โหเลือดหายโฮบภาพ
อีกไม่นาน
นะ นอกนั้นก็จะเป็นพวกตี Special Basic Attack ที่จะดูแบบลดเลือดได้เยอะหน่อยนะครับ เนี่ยโตเข้าไปนะครับ
ฉันไม่มีทางหยุดอยู่แค่นี้หรอก
จริงๆถ้าเกิดเอาตัวมาฮิวเดลโลนมันก็ดีนะคือถ้าเกิดเล่นคารินกับเดลโดนเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็แอบดีแต่ว่า
ฉันไม่มีทาง อยู่แค่
คือผมกลัวคารินมันจะไปฮิวตัวอื่นอะไรเงี้ยแล้วมันลำใหญ่อะนะ
ไม่มีคำว่าสิ้นหวัง
แล้วก็แบบบางทีเดลโลนมันตายก่อนแล้วเดี๋ยวคารินชุบขึ้นมาเป็นร่างธรรมดา
ข้าจะเมตตาเพียงเท่านี้ จงหายไปซะ
<laughs> ชุบเดลโลนมาเป็นร่างธรรมดาตีเป้าเดี่ยวก็กากดีอะ <laughs> ใช่ไหมฮะ
จงหายไปซะ
เนี่ยคริสผมไม่ได้ใส่โต้ยังโต้ได้เลย <laughs> เพราะว่ามี passive โต้30นะแล้วก็
ความมืดมิดที่ถูกโอบล้อมด้วยแสงสว่าง
เกิดมามี10 อยู่แล้วใช่ไหมก็เป็น 40% นะครับ โต้ไปนะฮะ
จงดูซะ นี่คือพลังที่สมบูรณ์แบบของ
ถ้าอีกฝ่ายออก skill ที่ไม่ใช่เฟย่า มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะคือจะโดนเดลโลนเนี่ยฟาดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันตีไม่ค่อยแรงนะฮะ มี skill ของเฟย่าที่ fix damage 5,000เนี่ยแล้วก็
จงหาย
awake อีวานอย่างเงี้ยที่แบบสับเดลโลนแล้วแบบตายอะไรเงี้ยนะ ไม่งั้นแบบคริสออก skill อย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ สับหมดหลอดมั้งเนี่ยโอ๊ยเกือบหมดเว้ย ไม่แรงพอเว้ย
ฉันจะจบทุกสิ่งด้วยปฏิภาณที่หลงเหลือนี้
ไม่ได้ใส่ไอรีนนะถ้าใส่ไอรีนน่าจะตายนะเมื่อกี้ โอเคเอาเวซ้ำฮะ ติดเลขส้มเลย สวยสวย
ขวางฉันไม่ได้
ติดเลือดเหลือ 1นะอุ้ยโดนสับ
ด้วยพลังที่สมบูรณ์นี้ขยี้ไปให้เหลือซาก
โดนโต้โคตรแรงเลย ไม่เป็นไรเรียบร้อยนะครับ ได้ซีซ่าแล้ว
ฉัน
คริสอีกฝ่ายยังเลือดเต็มอยู่นะยากอยู่เหมือนกันนะครับ
หยุดอยู่แค่นี้หรอก
ข้าจะเมตตาเพียงเท่านี้แต่ จงหายไปซะ
ความมืดจงดูดกลืนแสงสว่างแสงสว่างจงโอบกอดความมืด ขวางฉันไม่ได้ ความมืดจงดูดกลืนแสงสว่างแสงสว่างจงโอบกอดความมืด
โอเค
ขวางฉันไม่ได้
ได้เวลาปิดฉากแล้วสินะจุดจบอันศักดิ์สิทธิ์
น่าจะแรงอยู่นะท่านี้นะครับ
พลังสว่างของ
เกือบแสนนะฮะ
เรา
เหลือ Kris อ๋อ Kris แต่ว่า Kris เข้าซอมบี้ไปแล้วนะ
ไม่มีทาง
ได้อยู่นะครับ
หยุดอยู่แค่นี้
ขอแค่เก็บอีวานให้ได้ก็พอ
ฉันจะจบทุกสิ่งด้วยปณิธานที่หลงเหลือนี้ จงหายไปซะ
โอ้โหยโอ้โหย
ความมืดมิดที่ถูกโอบล้อมด้วยแสงสว่างจงตื่นขึ้น
โตไปนะครับ Kris อีกนิดนึง
แสงแห่ง
นั่นแหละเรียบร้อยแล้วแหละ Kris นะครับ อีวานก็น่าจะเจ็บอยู่ เจอฟิกซ้ำอีก 5,000
ของพวกเรา
โอ้ย
ฉันจะ
เหลือ 25% ได้นะฮะ
สิ่ง ด้วยปณิธานที่หลงเหลือนี้
ฮิวขึ้นมา 1,400 นะครับ
อย่าพังง่ายๆ
โอ้เรียบร้อย โอ้ทูตเราอยู่มาถึง late game แล้วเนี่ย
ก็เตรียม
นี่ไงล่ะ 190,000 นะฮะ ไงทูตแม่งแรงจริงนะฮะ แต่ว่าแบบ
ดูให้ดีละว่าระหว่างเจ้ากับข้าใครจะตายก่อนกัน
มันหวังยากอยู่เหมือนกัน คือถ้าเกิดผมไปปรับเป็นใช้ skill ล่ะนะครับ
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก ในโลกหลังความตายซะเถอะ
แต่ว่าเราก็ต้องเสีย อัตราอย่างอื่นไปแทนนะครับสำหรับตัวทูตนะ นะครับ อย่างผมใส่ตอนนี้ผมใส่เป็น2อาวุธ2 critical แล้วก็มี gem crit gem จุดอ่อนไง มันทำให้ผมติดทั้ง crit ทั้งจุดอ่อน ถ้าออก skill ทีเนี่ย มันโอกาสที่แรงอ่ะ ติดแรงมากๆ เลขส้มอ่ะสูงมาก เพราะว่ามี passive ID อีก10 ใช่ไหมครับ เป็นจุดอ่อน 40 เป็น 80 70 เอ้ย 80 40 เนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตีด้วยทำให้ทูตผมเนี่ยตีแรงมากๆเลยนะครับ จริงๆผมยังชั่งใจอยู่ว่าระหว่าง fix damage 5,000 กับเจาะเกราะเนี่ยอะไรมันจะแรงกว่ากันนะ จริงๆแล้วก็ น่าลองเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลงแค่เบาๆ 3 เกมพอแล้วกันนะฮะ ก็มาอัปเดตกันให้หายคิดถึงกันเฉยๆนะครับ คลิปจะได้ไม่นานเกินไปนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกิจกรรมนะครับ กิจกรรมนี้นะฮะ ก็ ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าทางเพจเขาออกมาประกาศตั้งแต่แรกๆแล้วว่า ปัญหาที่ตรงเนี้ยมันยังแก้ไขไม่ได้ แล้วก็เขาบอกว่าจะชดเชยให้หลังจากที่อัปเดต patch นะครับ ก็ใครที่ยังทำอะไรไม่เสร็จก็ไปทำให้เสร็จไว้ ถึงจะกดรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะส่งของมาให้แหละนะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ไม่ต้องกังวลไปนะครับ โอเคสำหรับพรุ่งนี้นะครับ ก็ตัวละครใหม่อย่างโนอาเข้านะครับ ผมยัง เดาว่า ตอนแรกอะผมคิดว่าโนอาจะเข้ามาเป็นโหมด PVE เพื่อที่จะ เข้ากับ dungeon ใหม่ใช่ไหมครับ หอคอยใหม่ แต่ว่าทีนี้เนี่ย คือไอหอคอยใหม่อ่ะมันยังไม่เข้าครับท่านผู้ชม เขาพูดเหมือนว่าหอคอยใหม่เนี่ยจะเข้าเป็น เดือนหน้านะครับ เดือนมกราก็เลยอาจจะเดาได้ว่าเนี่ยโนอานะอาจจะมาเป็นตัวกึ่ง PVP ก็ได้นะครับ
บางทีก็รุนแรงบางทีก็นุ่มนวลนั่นแหละทะเล
อาจจะเป็นตัวเป้าเดี่ยวใน PVP ที่แบบแรงมากๆตัวหนึ่งอะไรเงี้ย คือเป็นตัวที่แบบลงได้ทั้ง 2 โหมดก็ได้นะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ รอลุ้นว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ skill ของโนอาก็จะเป็นเหมือนทารานี่แหละ คือมี skill passive มี skill 1แล้วก็ skill แปลงร่างนะครับ มีแค่ skill เดียวนะ เหมือนกันเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีเอฟเฟกต์ประมาณไหนนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น skill ที่เน้น damage เป็นหลักนะครับสำหรับตัวโนอานะ ถ้าเป็นของเกาหลีนะครับ จะเป็นตัว PVE เลย คือจะมี skill 3 เป้านะครับ ตอนแรกจะเป็น skill 3 เป้านะครับ แล้วก็พอแปลงร่างเสร็จจะกลายเป็น skill 1 เป้าแทนนะฮะ ไม่รู้ว่าของบ้านเรานี่จะเหมือนกันหรือว่าต่างกันอย่างไรนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตกันนิดหน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ